ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาพอดีผมทำชิปข้อมูล แล้วก็กับบัตร หลาย ๆ อย่างแล้วเดี๋ยวจะสแกน ผ่านโทรศัพท์ให้เพื่อน ๆ ดูนะครับ ว่ามันไวขนาดไหน หลาย ๆ คนรู้ระบบสแกน QR code อยู่แล้วนะครับ ที่มีสแกน QR code เนี่ย พอเราสแกนไปปุ๊บก็ข้อมูลก็จะขึ้นมาเลย แต่อันนี้เราจะเป็นข้อมูลของพระแต่ละองค์แต่ว่าเริ่มต้นก่อนคือพระของ เพื่อนสมาชิกที่เอามาตรวจใบใหญ่นะครับ เวลาเรา เข้ามาปุ๊บสแกนข้างหลังโทรศัพท์นี่ผม เดี๋ยวเคลียร์แอปก่อนนะครับ อันนี้เราเคลียร์แอปพลิเคชันหมดแล้วนะครับ ไม่มี นะครับ เปิดเป็นหน้าปกติ สมมุติว่าเนี่ยหน้าแรก ของโปรแกรมนะครับ หรือว่าเนี่ยนี่คือหน้าแรกของโปรแกรม ผมเอาบัตร แตะ เห็นไหมข้อมูลก็จะขึ้นมาเลย นะครับ นี่ใบที่1ใบที่2นี่ผมจะไม่สัมผัสที่หน้าจอเลยนะครับ ใช้บัตรแตะอย่างเดียว เห็นไหมข้อมูลก็จะขึ้นมา ใบที่2ใบที่3นี่นะครับ แค่แตะ ข้อมูลก็ขึ้นนะครับ ใบที่4นี่ นะครับ แค่แตะเห็นไหมข้อมูลก็ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วถ้าเป็นข้อมูลของพระ เครื่องที่ผมบอกแล้วว่า อันเนี้ยเราใส่ข้อมูลพระเครื่องลงไปในชิปแล้วนะครับ อันนี้เรายังไม่ใส่ข้อมูล เดี๋ยวให้ดูก่อนที่ยังไม่ใส่ข้อมูลเดี๋ยวผม ปิดนี่ก่อน เคลียร์แอป มีเคลียร์แอปแล้วนะครับ อันนี้เห็นไหมหน้าว่างไม่มีข้อมูล
มี
ใน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่เป็นไร อ๋ออันนี้ใส่ข้อมูลแต่ลืมลบ แล้วก็ นี้นะครับ เป็นข้อมูลหลวงปู่ศุข แตะไปเห็นไหมข้อมูลหลวงปู่ศุขก็ขึ้นมา ขยายดูได้เลยนะครับแค่แตะด้านหลัง เนี่ย ต่อไปนี่ใบอีกใบหนึ่งอันนี้จะเป็น จิตรลดานะครับ นะ แตะปุ๊บข้อมูลพระสมเด็จจิตรลดาก็จะขึ้นมานะครับ มีเขี้ยวเสือ เห็นไหมแตะขึ้นมาข้อมูลของเขี้ยวเสือก็จะขึ้นมา นะครับ อันนี้เป็น กิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมนะครับ เห็นไหมแค่แตะข้อมูลก็ขึ้นมานะครับ อย่างละเอียด ตรงนี้ จะเป็น อะไรนะ ไม่รู้จำไม่ได้
อนุบาล
เดี๋ยวแตะเห็นไหม
ข้อมูลแบงค์ข้อมูลแบงค์
อ๋ออันนี้ข้อมูลแบงก์ก็คือเมื่อกี้เราทดสอบเป็น องค์เล็กนะครับเดี๋ยวองค์เล็กก็ หมายถึงข้อมูลที่ เป็น ใบเล็กอย่างนี้ ยังไม่สามารถใส่ข้อมูลลงไปในชิปได้นะครับ ข้อมูลที่ได้ออกมาเขาจะเป็น ใบใหญ่อย่างเดียว นะครับ ก็คือเป็นใบใหญ่แบบนี้ เห็นไหม เนี่ยจะเป็นใบใหญ่อย่างนี้นะครับ ส่วนใบเล็กยังทำไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยว ผมจะไอพวกชิปเนี่ยจะให้เฉพาะใบใหญ่อย่างเดียวนะครับ แต่ ข้อมูลก็จะขึ้นมา เนี่ย นะครับ ไม่ต้องไปนั่งเปิดให้เสียเวลาหรือว่า เวลาเราจะค้นหาของอะไรอย่างบางคนอย่างอันเนี้ย มีลูกค้าสมมติว่า มีลูกค้าสนใจพระของผม อยากจะดูหรือว่าจะโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าพระที่เรามีอะไรบ้างนะครับ แตะ โทรศัพท์ ข้อมูลก็ขึ้นมาเลย เห็นไหม เพื่อนเราอยากดูองค์ไหน อยากดูองค์นี้ก็จิ้มไป ก็จะเป็นข้อมูลขึ้นมานะครับ อยากได้ไปดูที่ใบ cer เดี๋ยวจะมีจิ้มใบ cer แต่ตัวนี้เป็นตัว demo อยู่นะครับ จิ้มเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็น อัตลักษณ์รูปลักษณ์อย่างละเอียดนะครับ รวมทั้งผลตรวจออกมาให้อย่างชัดเจนนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ